สวัสดีชาวเซียนสนุกเกอร์ครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Scottish Open ปี สองพันยี่สิบสาม ประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรอบ หกสิบสี่ คน แข่งขันกันที่ Meadowbank Sports Center กรุงเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ แชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์รับ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ ทำเบรกสูงสุดตอนนี้นะครับเป็นแจ็คลิสซาวสกี้ทำไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม ผลแข่งมีดังนี้ครับ ติงจุนฮุยเอาชนะเจสันเคนริก สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ลู่ฮาวเทียนเอาชนะแจ็คสันเพจ สี่ต่อศูนย์ เฟรม หลิวฮองยูเอาชนะแซคซัวตี้ สี่ต่อศูนย์ เฟรม แซนเดอร์สันแรมเอาชนะชาวยู่เผิง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ผางจุนซูเอาชนะฉีซือ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โปรไทยครับนพพลแสงคำหรือหมูปากน้ำเอาชนะลูคัสเคลเกอร์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม แชมป์โลกครับลูก้าเบรเซลเอาชนะเจมส์เคฮิล สี่ต่อสาม เฟรม ริกกี้วอร์เดนเอาชนะอเล็กซานเดอร์เออร์เซนบาเคอร์ สี่ต่อสาม เฟรม ทอมฟอร์ดเอาชนะเลียมไฮฟิลด์ สี่ต่อสอง เฟรม จางอันตาล้มตัวเต็งจัดทรัมป์ สี่ต่อสอง เฟรม กัปตันอาลีคาเตอร์เอาชนะอัปพรีสิงห์ชาดา สี่ต่อสาม เฟรม มาร์ตินโอโดนิลเอาชนะเจมี่คลาร์ก สี่ต่อสอง เฟรม แอรอนฮิลเอาชนะแจ็คลิสซาวสกี้ผู้ทำเบรกสูงสุด ณตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม สี่ต่อหนึ่ง เฟรม จอห์นเฮกกินเอาชนะเหอกัวเซียง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้เอาชนะไรอันเดย์ สี่ต่อสาม เฟรม เลียมเกรแฮมเอาชนะเบนเมอร์เทน สี่ต่อสอง เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะ แมทธิวสตีเวน สี่ต่อสาม เฟรม ปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายนะครับ จิมมี่ไวท์เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สี่ต่อสาม เฟรม ก็จบลงไปแล้วครับ สรุปผลแข่งประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ